บทที่ 64 ลำพระปรง เมื่อมาถึงจุดนัดพบ ทหารคนสนิทก็รออยู่ พร้อมกับม้าคู่ใจ ทั้งสองขี่ม้าแบบเหยาะๆ เพื่อไม่ให้เกิดเสียงดัง ช่วงที่ออกจากพระราชวัง โดยมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออก เส้นทางนี้เป็นเส้นทางเชื่อมกับอีกเมืองหนึ่งในแคว้นกัมโพชะ ซึ่งเป็นแคว้นใหญ่ที่มีความเจริญรุ่งเรืองทางด้านศิลปวิทยาชั้นสูง ทั้งสองควบม้าไปเรื่อยๆ จนมาหยุดหลังจากข้ามลำน้ำเล็กๆแห่งหนึ่ง ในเวลาใกล้รุ่งพอดี แสงพระอาทิตย์ยามเช้าฉาบให้เมฆบนท้องฟ้ากลายเป็นสีส้มอ่อนๆ ฟ้าที่เริ่มสางจึงทำให้มองเห็นสิ่งต่างๆได้ชัดเจนขึ้น พระองค์จึงลงจากหลังม้า และจัดแจงเปลี่ยนเครื่องแต่งกาย โดยถอดเครื่องประ